สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับ คาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องใหม่นะครับที่ เราออกจากการ อ่านบทร้อยกรองแล้วนะครับอ่านจากการอ่านแล้วร้อยแก้วร้อยกรองมาแล้ววันนี้เป็นเรื่องการเขียนบ้างนะครับ เป็นอย่างไรอ้าวไปดูกัน ฮัลโหลฮัลโหล ปิดเพลงก่อน เดี๋ยวครู <laughs> นะครับ ทีนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องของการคัดลายมือนะครับ ก่อนอื่นเราไปดู กันก่อนว่าการคัดลายมือมันคืออะไรนะครับ ใครมีสมุดก็เตรียมกันขึ้นมาโจทย์ได้ นะครับ การคัดลายมือนะครับมาเดี๋ยวนี้ครูโอ๊ตมีชื่อครูโอ๊ตอยู่หน้าคลิปแล้วนะครูโอ๊ตสอนมาประมาณสิบสัปดาห์ครูโอ๊ตเพิ่งลืมไปว่า คลิปของครูโอ๊ตทุกคลิปไม่เคยมีชื่อครูโอ๊ตอยู่หน้าคลิปเลยนะครับนี่ครูโอ๊ตเริ่มมีชื่อแล้วนะนี่ อ้าวไปกันนะครับ การเขียนพยัญชนะไทยนะครับเขาบอกว่าต้องเป็นเส้นตรง เส้นมนหักมุมแหลมนะครับนะในที่นี้คืออะไรในที่นี้คือเส้นตรงก็คือเส้นตรงตรงนะ นะครับเส้นตรงอ่าเส้นมนแล้วแต่นะเส้นเส้นมนคือ ให้นึกถึง เวลาเรามีบรรทัดอยู่นะ เวลาเขียนคอควายนะจะมีเส้นมนนี่นะ นะครับนะหรือการหักมุมนะครับให้นึกถึงพวกสอเสือ นะ ที่เวลาขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม นี่การหักมุมนะครับนะ พวกตัวแหลมพวกนี้ก็ให้นึกถึงอ่า เอาเป็น เอาเป็นพวกถอฐานแล้วกันถอฐาน นะครับถอฐานปึ๊บ อ่า นะครับ ตัวแหลมในพวกนี้นะครับนะ วิธีที่วิธีที่จะให้ตัวเหล่านี้มันสวยนะครับเราก็ต้องเน้นตรงจุดเหล่านี้หน่อยนะครับนะเส้นตรงเส้นมนหักมุมตัวแหลมทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ หรืออ่าตัวแหลมพวกอาสระอีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะที่มีส่วนแหลม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเราอยู่ป .สี่ ครูโอ๊ตจะเน้นเรื่องอย่างหนึ่งคือหัวกลมนะครับนะ หัวกลมเออทำไมไม่ใช้สีเหลืองแต่แรก นะครับ หัวกลมนะครับหัวกลมเส้นตรงเส้นมนหักมุมตัวแหลมทั้งหลายทั้งแหล่นะครับคือสิ่งที่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ ทำความคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้นะครับนะจะมาเขียนแบบปกติไม่ได้แล้ว นะ อ่ะทีนี้ หลักเกณฑ์การคัดลายมือนะครับตัวบรรจงเต็มบรรทัดและครึ่งบรรทัดนะแต่ครูจะเน้นไปที่เต็มบรรทัดนะ เรายัง บางทีบางคนยังเขียนเต็มบรรทัดอยู่นะครับนะก็จะให้คัดลายมือแบบเต็มบรรทัดนั่นแหละนะ ตัวอักษรนะครับไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะสระวรรณยุกต์นะครับเครื่องหมายต่างๆถ้ามีหัวให้เขียนหัวก่อนนะครับ เน้นย้ำตรงนี้ อ่าถ้ามีหัวให้เขียนหัวก่อน นะครับเช่นเวลาเขียนชอช้างนะครับก็ให้เขียนหัวก่อน อ่าชอช้างนะครับนะ นะหรือตัวไหนมีหัวอ่ารอเรือมีหัวเขียนหัวก่อนนะครับ อ่า หัวอาจจะลายมือเส้นอาจจะสั่นๆหน่อยนะลูกปากกามันสั่น นะครับอ่ะนี่นะครับรอเรือนะหรือปอปลาก็ต้องเขียนหัวก่อนนะครับ นะ อะไรมีหัวต้องเขียนหัวก่อนและ และสำคัญอีกอย่างหนึ่งลากเส้นลากเส้นต่อไปจนสิ้นสุดนะครับ โดยไม่ต้องยกมือนะครับนี่คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการเขียนคัดลายมือนะครับ หรือบางคนโกงเนี่ยถ้ามีบรรทัดอยู่อย่างนี้สมมติเป็นบรรทัดนะ บางคนโกงเนี่ยบางบางทีเขียนสระเอวงกลมอย่างนี้ แล้วก็ลากลงอย่างนี้ นะครับผิดหลักการนะครับนะถ้าเขียนสระเอก็ต้องลากขึ้นอย่างนี้ถูกไหมนะครับหรือถ้าเขียนรอเรือเนี่ยบางคน บางเขียนปอปลาเนี่ยบางคนใช้อย่างนี้ บรรทัดหัวใหญ่ไป สมมติบางคนเขียนปอปลาเนี่ย แอบเห็นการบ้านไม่เป็นไร นะสมมติบางคนเขียนปอปลา วงกลมลงมาอย่างนี้ปึ๊บ แต่ว่าเส้นนี้กลัวไม่ตรงมาลากจากข้างบนนี้ผิดนะครับนะ เส้นต้องตรงหัวกลมเส้นตรงนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เส้นอ่าเขียนหัวก่อนนะครับลากเส้นต่อไปจนที่สุดไม่ต้องยกมือสองเขาบอกว่า ลบก่อนเดี๋ยวงง นะครับอันแรก ข้อแรกละเอียด ข้อแรกบอกไว้ละเอียดหน่อย นะ หนึ่งคืออะไรนะอ่า ถ้ามีหัวเขียนหัวก่อนและลากเส้นไปจนสุดไม่ต้องยกมือนะครับต่อไป พยัญชนะอ่าตัวอักษรและพยัญชนะสระวรรณยุกต์เขียนตามสัดส่วนที่ถูกต้องนะครับในที่นี้ก็จะรวมถึงการวางสระด้วยนะครับให้อยู่ถูกที่นะครับตามหลักการเขียนนะอย่างตัวอย่างที่โค้ชให้มาเนี่ยเอาเอา อย่างตัวอย่างที่โค้ชให้มาเนี่ยก็เป็นคำว่ากินนะครับนะถ้าเราวางผิดที่มันก็จะกลายเป็นคำว่าอะไรเนี่ยกันนี้กันนี้เนี่ยมันก็ไม่มีความหมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าตัวไหนมีสระก็ต้องเขียนสระให้ถูกต้องนะครับรวมถึงวรรณยุกต์วรรณยุกต์โค้ชเน้นแบบนี้ว่าสมมติเป็นคำว่า พี่ เป็นคำว่าพี่ นะครับแล้วก็เขียนสระอีนะ อ่าสระอี นะครับถ้ามีไม้อะไรเติมข้างหลังเติมตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับเราต้อง เขียนให้อยู่ชิดเส้นนี้นะชิดชิดเส้นนี้ ชิดเส้นสุดท้ายนะครับวรรณยุกต์จะอยู่ชิดเส้นสุดท้ายนะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ คือตรงเส้นสุดท้ายอย่างนี้เลยนะครับตรงเส้นสุดท้ายหรือไม้โทก็ต้องใส่ตรงนี้นะไม้จัตวาก็ใส่ตรงนี้นะครับนะพูดง่ายๆคือตรงเส้นตรงเส้นสุดท้าย ของพยัญชนะของตัวที่เราคัดเนี่ยนะ หรือ อ่าหรืออ่าคำว่าพี่เขียนมาก่อน อ่าเป็น อ่าหรือ มาตัวการันก็เหมือนกันนะครับวรรณยุกต์เนี่ยนะ วรรณยุกต์นะครับ ต่อเต่าก็ต้องอยู่เส้นสุดท้ายเหมือนกัน นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะเนี่ย เนี่ยถ้าสมมติต้องใส่การันก็ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงเส้นให้ตรงเส้นสุดท้าย ตรงกับเส้นนี้นะครับไปกันต่อนะครับสระวรรณยุกต์ไปแล้วต่อไปเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้เส้น พยัญชนะจรดเส้นทั้งบนและล่างนะครับถ้าเลือกที่จะเต็มบรรทัดนะครับก็ต้อง เขียนให้เต็มทั้งเส้นบนและเส้นล่างนะถ้าเขียนตัวครึ่งบรรทัดให้ใช้เส้นพยัญชนะเป็นจรดอ่าเป็นคือบาง บางบางบรรทัดเขาจะมีเส้นที่แบ่งครึ่งบรรทัดไว้ให้นะครับเราก็ใช้เส้นนั้นได้นะครับถ้าเขียนเต็มบรรทัดก็เขียนเต็มบรรทัดไปเลยแต่ถ้าเป็นกระดาษสมุดของเราเนี่ยมันเส้นเต็มบรรทัดมันจะค่อนข้างขีดไว้ชัดนะครับลองไปดูนะวันนี้ครูให้เขียนเต็มบรรทัดนะวันนี้ให้เขียนเต็มบรรทัดนะย้ำก่อนเต็มบรรทัดนะ เส้นนะครับอักษรเรียบเรียงอย่างสม่ำเสมอไม่หนักบ้างเบาบ้างนะครับแบบนี้ผิดไม่เอานะครับนะเขียนก็ให้มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นน้ำหนักเท่ากันในแต่ละตัวนะครับเพื่อ คนอ่านเนี่ยมันจะได้รู้สึกต่อเนื่องนะครับไม่มีตัวไหนหนักกว่าตัวไหนนะ ต่อไปเว้นช่องไฟนะครับคือการเว้นระยะห่างตรงนี้เขาเรียกว่าช่องไฟนะ เนี่ย นะครับ คือเว้นให้มันห่างเท่าๆกันนะครับถ้าเราเว้นห่างไม่เท่ากันลักษณะนี้ มันก็จะดูแปลกๆนะ เช่นกอไก่อย่างนี้ขอไข่อยู่ติดตรงนี้แต่คอควายนี่นี้อ่ะ นี่ อ่ะ มันก็จะดูแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องเว้นช่องไฟให้เท่ากันนะครับเพื่อให้มันคนอ่านดูเป็นระเบียบยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปคำในภาษาไทยเขียนติดกันเว้นวรรคกันตามหลักในการเขียนภาษาไทย ความหมายของเขาคือเขาต้องการจะบอกว่าถ้า คำไหนที่มันอ่า คำในภาษาไทยเขียนต่อกันอ่ะเขาต้องการจะบอกว่าเช่นคำว่า รับประทานอาหารนะสมมติเป็นคำว่ารับประทานอาหาร รับ ประทานอ่ะโค้ชเห็นแล้วว่าคำว่ารับประทานเนี่ยสระอากับนอหนูมันเลยแน่นอนเนี่ยมันเลยแน่นอนครูทำไงล่ะ ครูเอาสระอานอหนูไปไว้ข้างล่างอย่างนี้ได้ไหม อ่ะอันนี้ไม่เขียนนะครูกลัวกลัวสกปรกไงครูไม่สะอาดครูก็ลบสระอานอหนูออกเอาสระอานอหนูมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับผิดนะครับคำไหนต้องเอาลงมาทั้งหมดนะครับ ต่อให้มันจะเหลือบรรทัดตรงนี้ว่างๆนะครับเราก็ต้องเอารับประทานอาหารลงมาข้างล่างให้หมด นะครับจะลบจะอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องเอาลงมาให้หมดแต่คนที่คัดลายมือต้องรู้อยู่แล้วว่า มันจะไม่พอนะมันเราต้องเอารีบตบเอาลงมาก่อนนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูโอ๊ตนะ มีตัวอย่างนะครับการ คัดลายมือนะครับแต่ละตัวให้ดูนะครับมันแอบเห็นการบ้านแล้วไม่เป็นไร นะ อ่า ครูโอ๊ตหาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรานั่งดูต่อประมาณสักเดี๋ยวโค้ชจะเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ ดูไปพร้อมกับพวกเรานะครับให้เทคนิคบางเทคนิคไว้นะครับ
ขอขวด
อ่านะครับกอไก่ขอไข่ขอขวด
ควาย
อ่ะ กอไก่ขอไข่ขอขวดก็เห็นเราจะเห็นเลยว่าเขาจะมีเส้นให้ว่าถ้าสมมติกอไก่เนี่ยลากขึ้นไปแบบนี้นะเห็นไหม แล้วก็สร้างหัวมานะครับเอามนไปติดเส้นบนแล้วก็ลากลงมานะครับนะเขาจะมีวิธีการเขียนโดยที่ไม่ยกปากกาทั้งหมดถ้าเป็นหัวพวกขอไข่ ขอไข่ขอขวดเนี่ยให้เน้นไปที่หัวมันจะตกลงมาจากบรรทัดนิดนึงนะแล้วก็ให้โค้งขึ้นไปติดข้างบนนะครับแล้วก็ ฐานล่างก็เหมือนเดิม นะครับต่อไปเอาไปดูต่อ คอควายอ่านะครับก็ตามหลักเกณฑ์ปกติ
คอคน
คอโคนอ่าหัว ลงเหมือนเหมือนคล้ายๆคอควายนะ
ระฆัง
คอระฆัง ไป ปึ๊บอ่าคอระฆังจะมีนิดนึง
งองู
คอระฆังนิดนึงจะมีพอวงกลมเสร็จปุ๊บนะครับ หัวแตกแล้วก็จะมีงึกเข้ามาตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นมอมาปกติไปต่อ อ่าก็ไม่ยาก
ฉอฉิ่ง
อ่าชอชิง นะครับอ่า
ชอช้าง
ชอช้าง เนี่ยมีแบบให้ดูเกือบครบทุกตัวนะครับ
โซ่
ซอโซ่ ชอกระเชอนะครับ ยอผู้หญิง อ่า มีวิธีการเขียนกับตัวนะครับดชดา ขึ้น ยึกยึกอ่าดูส่วนแหลมนะครับ
ฐอฐาน
นี่นี่ก็มีส่วนแหลมนะ
มณโฑ
ดูดีๆนะ พอบนโท นะครับ หัวแตกเราก็ต้องยึกเข้ามานิดนึงเห็นไหม
ผู้เฒ่า มเน เด็ก
ตอเต่า
เต่า
ถอถุง
ถุง
อืมทอถุงหัวแตก
ทอทหาร
ทอทหาร
ธอธง
อ่า
นอหนู
หนู
อ่าปอปลาพอพึ่งนะครับ สังเกตว่าเส้นเขาจะตรงหัวเขาจะกลมนะครับ
ฝอฝา
นะ
พอพาน
ลักษณะการคัดแบบนี้เราเรียกว่าตัวอักษรแบบ
ฟอฟัน
กระทรวงศึกษานะครับ หัวกลมตัวกลมแบบนี้นะ
พอสำเภา
นี่จะฐานจะมนขึ้นนี่เห็นไหม นะครับ
มอม้า
ช่วงที่มนเนี่ยจะติดบรรทัดข้างบนเลยนะครับ
ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน
อืม อ่ะเดี๋ยวโค้ชจะส่ง นะครับคลิปนี้ไว้ต่อจากคลิปครูโอ๊ตนะครับ อ่ะมาดูการบ้านกันก่อนนะครับ ให้นะครับวันนี้การบ้านง่ายมากเลยให้เขียนชื่อ นะครับชื่อชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นนะครับ สองจบและชื่อผู้ปกครองนามสกุลผู้ปกครองสองจบนะครับอ่ะ เริ่ม อ่ามา ชื่อโค้ดก่อนนะ ชื่อโค้ดนะ เอาเลยใหม่ นี่เห็นไหม ความจริงเนี่ยเราต้องควรจะลบให้น้อยที่สุดนะครับ อ่า โค้ดเป็นนายแล้วนะอ่าเขียนไปนาย อ่า กา นะครับ ลัน อืม อ่า ยะ นะครับหัวให้กลมเข้าไว้ มนให้ติดเพดานเข้าไว้ อ่าส่วนมนนะ ส่วนหักให้ โค้งๆหน่อยอ่า นะครับเน้นนิดนึงพวกใครที่ใครที่ชื่อมีสอเสือรอเรืออาสอเสือกับรอลิงนะครับส่วนโค้งของมันเนี่ยมันจะเกินครึ่งบรรทัดเข้าไปนะ อ่าเช่นรอลิงอ่ะเกินครึ่งบรรทัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะบางคนไปเขียนแค่นี้ นะมันก็จะไม่สวยนะบางคนเขียนเตี้ยๆอย่างนี้ก็จะไม่สวยนะเอาขึ้นไปให้สูงๆหน่อยให้เกินครึ่งบรรทัดเข้าไปนะครับ สาม เห็นไหมสระอาจะวางตัวให้ตรงกับเส้นนี้อ่า สาม อ้าว โทษโทษ อ้าวลบไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้นะครับลองเขียนชื่อตัวเองดูนะครับวันนี้การบ้านง่ายมากให้เขียนชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อผู้ปกครองนะครับอย่างละสองจบเท่านั้นนะครับสองจบเอาให้สวยที่สุดเส้นให้ตรงหัวให้กลมนะครับโค้ชขอแค่นี้ ใครไม่รู้ว่าแบบตัวตัวหนังสือที่สวยเป็นแบบไหนนะครับตัวหนังสือที่โค้ชอยากให้คัดเป็นแบบไหนเดี๋ยวโค้ชจะส่งคลิปตัวอย่างการเขียนเมื่อสักครู่นี้ให้ตามท้ายคลิปครูโอนนะครับสำหรับวันนี้ ใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับไปทำการบ้านนะครับวันนี้ให้เขียนชื่อตัวเองนะสองจบชื่อผู้ปกครองสองจบ ใคร ไม่ใคร ศึกษาเรียบร้อยแล้วก็ลองทำดูนะครับมีมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับวันนี้โค้ชต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ